ให้
แต่ชอบมาก
ชอบมากใช่ไหม
คือเราต้องทำไงอ่ะ
เดี๋ยวสอน
อ๋อเดี๋ยวสอน
พูดอะไรพูดตาม
เอาได้เลย
จ้ะ
โอเคนะไปเลยไปเลย
อ่ะเดินเดินไปดิ
อ๋อไปก่อนนะ
เออ
มึงกับ
มีอะไรหรือเปล่าไหมคะ
เออเออเขาถามมีอะไรหรือเปล่าพูดไง
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มีครับไม่มี
สวัสดีครับคุณคนสวย
อ๋อสวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
มีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนหรือยังครับ
อ๋อ ยัง ยังยังโสดอยู่เลยค่ะ
อุ้ยพอดีเลย
อุ้ยพอดีเลย
ผมอยากจะชวนคุณไปทานข้าว
ผมอยากจะชวนคุณไปทานข้าว
ไปทานข้าว
มีแต่เมนูอร่อยๆทั้งนั้นเลย
อ๋อมีแต่เมนูอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
เออจริงเหรอคะ
พูดชัดๆนะพูดชัดๆไม่ใช่บอกคุณนะพูดชัด
พูดชัดๆนะ เออก็บอกคุณไงพูดชัด
ๆเช้าไปของไปเย็นไปของไป เอาสิ
ๆเอาใหม่
เช้าไปของไปเย็นไปพักผัด
เช้าฟาดผักฟัดเย็นฟาดพักปัด
บอกแล้วหนาวเนี่ยลิ้นแข็ง
เออ
ว่าง่ายง่ายเปลี่ยนใหม่เลย
อะไรนะ
เอาเปลี่ยนใหม่เลย
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
อ๋อทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวผมล้างให้
เดี๋ยวผมล้างให้
โอ้โหอะไรจะดีขนาดนั้น
ชัดๆนะ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ รีบคว่ำเลย
เมื่อกี้กูว่าแย่นะ
อันนี้ดีกว่า
เอาใหม่ดิ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวฟ้อมเช้าชามขาวฟ้อมช้ำ
ไม่ใช่ไหมพูดเสร็จแล้วผมจะล้างไหมเนี่ย
พี่
เอางี้
ฉันว่าตอนเรียน ตกภาษาไทยแน่เลย
เสียใจกูตกทุก